5. อาภาวรรค หมวดว่าด้วยแสงสว่าง 1. อาภาสูตร ว่าด้วยแสงสว่าง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย แสงสว่างสี่ประการนี้ แสงสว่างสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. แสงสว่างแห่งดวงจันทร์ 2. แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ 3. แสงสว่างแห่งไฟ 4. แสงสว่างแห่งปัญญา ภิกษุทั้งหลาย แสงสว่างสี่ประการนี้แล บรรดาแสงสว่างสี่ประการนี้ แสงสว่างแห่งปัญญาเป็นเลิศ อาภาสูตรที่หนึ่งจบ 2. ปภาสูตร ว่าด้วยรัศมี ภิกษุทั้งหลาย รัศมีสี่ประการนี้ รัศมีสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. รัศมีแห่งดวงจันทร์ 2. รัศมีแห่งดวงอาทิตย์ 3. รัศมีแห่งไฟ 4. รัศมีแห่งปัญญา ภิกษุทั้งหลาย รัศมีสี่ประการนี้แล บรรดารัศมีสี่ประการนี้ รัศมีแห่งปัญญาเป็นเลิศ ปภาสูตรที่สองจบ 3. อาโลกสูตร ว่าด้วยความสว่าง ภิกษุทั้งหลาย ความสว่างสี่ประการนี้ ความสว่างสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. ความสว่างแห่งดวงจันทร์ 2. ความสว่างแห่งดวงอาทิตย์ 3. ความสว่างแห่งไฟ 4. ความสว่างแห่งปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ความสว่างสี่ประการนี้แล บรรดาความสว่างสี่ประการนี้ ความสว่างแห่งปัญญาเป็นเลิศ อาโลกสูตรที่สามจบ 4. โอภาสสูตร ว่าด้วยความสว่างไสว ภิกษุทั้งหลาย ความสว่างไสวสี่ประการนี้ ความสว่างไสวสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. ความสว่างไสวแห่งดวงจันทร์ 2. ความสว่างไสวแห่งดวงอาทิตย์ 3. ความสว่างไสวแห่งไฟ 4. ความสว่างไสวแห่งปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ความสว่างไสวสี่ประการนี้แล บรรดาความสว่างไสวสี่ประการนี้ ความสว่างไสวแห่งปัญญาเป็นเลิศ โอภาสสูตรที่สี่จบ 5. ปัชโชตสูตร ว่าด้วยความรุ่งเรือง ภิกษุทั้งหลาย ความรุ่งเรืองสี่ประการนี้ ความรุ่งเรืองสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. ความรุ่งเรืองแห่งดวงจันทร์ 2. ความรุ่งเรืองแห่งดวงอาทิตย์ 3. ความรุ่งเรืองแห่งไฟ 4. ความรุ่งเรืองแห่งปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ความรุ่งเรืองสี่ประการนี้แล บรรดาความรุ่งเรืองสี่ประการนี้ ความรุ่งเรืองแห่งปัญญาเป็นเลิศ ปัจโชตสูตรที่5จบ 6. ปฐมกาลสูตร ว่าด้วยกาลสูตรที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย กาลสี่ประการนี้ กาลสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. การฟังธรรมตามกาล 2. การสนทนาธรรมตามกาล 3. ความสงบใจตามกาล 4. ความเห็นแจ้งตามกาล ภิกษุทั้งหลาย กาลสี่ประการนี้แล ปฐมกาลสูตรที่6จบ 7. ทุติยกาลสูตร ว่าด้วยกาลสูตรที่สอง ภิกษุทั้งหลาย กาลสี่ประการนี้ที่บุคคลบำเพ็ญโดยชอบ ให้หมุนเวียนไปตามโดยชอบ ย่อมไม่ถึงความสิ้นอาสวะตามลำดับ กาลสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. การฟังธรรมตามกาล 2. การสนทนาธรรมตามกาล 3. ความสงบใจตามกาล 4. ความเห็นแจ้งตามกาล กาลสี่ประการนี้แลที่บุคคลบำเพ็ญโดยชอบ ให้หมุนเวียนไปตามโดยชอบ ย่อมไม่ถึงความสิ้นอาสวะตามลำดับ เปรียบเหมือนเมื่อฝนเม็ดใหญ่ตกลงบนยอดภูเขา น้ำไหลไปตามที่ลุ่ม ทำให้ซอกเขา ลำธารและห้วยเต็ม ซอกเขา ลำธารและห้วยเต็มแล้ว ทำให้หนองเต็ม หนองเต็มแล้ว ทำให้บึงเต็ม บึงเต็มแล้ว ทำให้แม่น้ำน้อยเต็ม แม่น้ำน้อยเต็มแล้ว ทำให้แม่น้ำใหญ่เต็ม แม่น้ำใหญ่เต็มแล้ว ก็ทำให้มหาสมุทรเต็ม แม้ฉันใด การสี่ประการนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ที่บุคคลบำเพ็ญโดยชอบ ให้หมุนเวียนไปตามโดยชอบ ย่อมไม่ถึงความสิ้นอาสวะตามลำดับ ทุติยกาลสูตรที่7จบ 8. ทุจริตสูตร ว่าด้วยทุจริต ภิกษุทั้งหลาย วจีทุจริตสี่ประการนี้ วจีทุจริตสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. มุสาวาท พูดเท็จ 2. ปิสุนาวาจา พูดส่อเสียด 3. ผรุสวาจา พูดคำหยาบ 4. สัมผัปปลาปะ พูดเพ้อเจ้อ ภิกษุทั้งหลาย วจีทุจริตสี่ประการนี้แล ทุจริตสูตรที่8จบ 9. สุจริตสูตร ว่าด้วยสุจริต ภิกษุทั้งหลาย วจีสุจริตสี่ประการนี้ วจีสุจริตสี่ประการอะไรบ้างคือ 1. สัจวาจาพูดจริง 2. อปิสุนาวาจาพูดไม่ส่อเสียด 3. สันหวาจาพูดอ่อนหวาน 4. มันตภาษาพูดด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลาย วจีสุจริตสี่ประการนี้แล สุจริตสูตรที่9จบ 10. สารสูตร ว่าด้วยสารธรรม ภิกษุทั้งหลาย สารธรรมธรรมที่เป็นแก่นสารสี่ประการนี้ สารธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ 1. ศีลสารธรรม ธรรมที่เป็นแก่นสารคือศีล 2. สมาธิสารธรรม ธรรมที่เป็นแก่นสารคือสมาธิ 3. ปัญญาสารธรรม ธรรมที่เป็นแก่นสารคือปัญญา 4. วิมุตติสารธรรม ธรรมที่เป็นแก่นสารคือวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย สารธรรมสี่ประการนี้แล สารสูตรที่10จบ อาภาวรรคที่5จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. อาภาสูตร 2. ปภาสูตร 3. อาโลกสูตร 4. โอภาสสูตร 5. ปัชโชตสูตร 6. ปฐมกาลสูตร 7. ทุติยกาลสูตร 8. ทุจริตสูตร 9. สุจริตสูตร 10. สารสูตร ตติยปัณณาสจบ